โอเคครับ สวัสดีชาวเกมเมอร์สายอนิเมะคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Soul Land Time Reversed อีกเช่นเคยนะครับ เดี๋ยวนี้ผมจะมาพูดถึงถ้าเราเริ่มเล่นเซิร์ฟใหม่นะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์ C เนาะเราจะสุ่มตู้ไหนดีนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราจะต้องสุ่มตู้นี้อยู่แล้วนะ อัญเชิญมิติเวลา ตู้เนี้ยเราจะสุ่มไปใช่ไหม เดี๋ยวมันก็จะปลดล็อกในส่วนของตัวตู้ตรงนี้มาใช่ไหม เรานะครับ อืม ผมไม่แน่ใจว่าอันเนี้ยมันมาตอนไหนนะ แต่ว่าผมมาสุ่มตู้นี้ก่อน แล้วก็กดเลือกตรงนี้นะ ตรงนี้เราสามารถเลือกตัวได้ แต่ว่า rate มันค่อนข้างที่จะไม่ดีเท่ากันนะ อันนี้คือมันหลุด rate บ่อยมากนะครับ เราสุ่มเนี่ย สี่สิบ ครั้ง การันตีเนี่ยหลุด rate นะครับ สุ่ม สี่สิบ ครั้ง เป็น แปดสิบ ครั้งเนี่ยหลุด rate อีกนะครับ มันจะแบบหลุด สอง ครั้งแน่ๆแล้วต่อวันนะครับ แล้วก็ครั้งที่สามเนี่ยเราถึงจะได้ตัวที่เราต้องที่เราต้องการใช่ไหมล่ะ แต่ตู้เนี้ยผมมองว่าเราสุ่มแล้วเนี่ย อ่ะ เราสุ่มมาครั้งแรกได้ อ่ะ ครั้งที่สองได้ ครั้งที่สามอาจจะหลุดอย่างเงี้ย เออ มัน มันค่อนข้างที่จะเป็นตู้ที่ดีกว่านะครับ หลายๆคนนะที่ทำดาวกันเยอะๆเนี่ย เขาก็เลือกที่จะสุ่มตู้นี้กัน แต่ผมอะไปกดตู้บนไง เพราะว่าตอนแรกตู้ ตู้ล่างมันบั๊กเนาะ แล้วตู้นี้ก็มีเวลาจำกัดด้วยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกัน ผมมีอยู่ ยี่สิบหก ใบนะครับ ตู้นี้นะครับ มันก็จะมีทั้งสายนะครับ สายแนะนำเนาะ ก็อันนี้ก็จะมีเป็น rate up นะครับ ก็คือจะได้ถังเย่หัวกับถังซานเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อมาก็จะเป็นตู้นี้เนาะ จะเป็นหลงหลงกับปูกระบี่นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตัวนี้ครับ จะเป็นหมูอู่กับหมาลมเนาะ สาย combo นะครับ จู่ชิงกับอัลซือขา แล้วก็สายคีนะครับ จะเป็นเสี่ยวอู่กับอาอินนะครับ แล้วก็สายข้างเนาะ ก็จะเป็นปีปิตงกับมานาศูนย์นะครับ ก็จะมีนี่ครับ สายนี้นะ สายสากลกับสายคีนะครับ ที่ผมอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยได้สุ่มกันเนาะ ถ้าเราทำตัวพวกนี้แล้วดาวมันเยอะแล้วเนี่ย เออ เรามาสุ่มเป็นตู้นี้ก็ได้ เพราะว่าเราจะหาตัวของมานาศูนย์เอาไว้ใช้งานเนาะ ก็สุ่มเป็นตู้นี้เนาะ สองตู้นี้ก่อนแล้วค่อยมาสุ่มเป็นตู้นี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะสุ่มเป็นตัวของถังเย่หัวกับถังซานแล้วกันนะ รอบที่แล้วผมหลุด rate นะ เออ ก็คือผมสุ่มไป สี่สิบ ครั้ง อ่ะ การันตีได้มาตัวหนึ่งนะครับ ได้ถังซาน แล้วก็สุ่มไป สี่สิบ ครั้ง ได้ถังเย่หัว แล้วก็สุ่มไป สี่สิบ ครั้ง หลุด rate นะครับ มาดูกันว่ารอบเนี้ยสุ่มครบ สี่สิบ ครั้งเนี่ย ผมจะหลุด rate หรือเปล่านะครับ แต่ถ้า ถ้าตามที่ผมแบบเคยสุ่มมาก็น่าจะไม่หลุดนะ ผมว่า มา มาครับ เดี๋ยวเราลุ้นอีก หก ใบ ก็สุ่มทีละครั้งไปเลยนะ อันนี้คือถึงแม้ว่ามันจะการันตีก็จริงนะ แต่ว่าให้เราโฟกัสที่มันหลุด rate หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน นี่ผมก็ไม่แน่ใจนะว่ามันจะหลุดหรือเปล่านะ เราก็แบบเรียวๆไปเลย อ่า เห็นปะ ถังเย่หัวนะครับ ออกก่อนการันตีด้วยนะ เหลืออีกครั้งหนึ่งจะการันตีนะครับ เป็นไง คือตู้นี้มัน มันค่อนข้างจะดีกว่า เออ ดีกว่าแบบเห็นได้ชัดเลยนะครับ เพราะว่าไม่ไหวครับ ตู้บนมันเลยทำให้เราแบบดาวน้อยด้วยนะ เออ ผมว่าตู้นี้คือแบบคุ้มค่าสุดแล้ว บางคนแบบ โอ้โห ทำไมเขาดาวเยอะจังเลย เป็นสายฟรีแต่เราเติมไปทำไมคนอื่นเขาที่เป็นสายฟรีทำไมถึงดาวเยอะกว่า ก็มีผลนะต่อการที่เราจะสุ่มกาชาเนาะ เออ ตู้กาชาก็มีผลเหมือนกันนะ โอเค แต่ว่าไม่รู้ว่า rate มันจะเป็นตรงไปตามนี้หรือเปล่านะครับ อ่า ก็คือแบบมันออกง่ายกว่านะครับ ออกง่ายกว่าตู้นี้ อืม ตู้นี้คือแบบออกยากมาก ออกยากจัดๆเลย คือตู้นี้ดีกว่านะครับ ตู้คัด คัดสรรสายเนาะ อืม นะครับ แนะนำว่าสุ่มตัวนี้แหละ โอเค คือตอนนี้คือมาดูทีมผมนะ ที่ผมแบบไม่ค่อยได้สุ่มตู้ล่างนะ หลังๆอะผมสุ่มตู้ล่างเนี่ย ดูดิ ถังซานอะผมมี สองร้อย เศษแล้วก็ ห้า ดาวแล้ว เนี่ยเสี่ยวอู่ผม ห้า ดาวนะครับ แล้วก็มีถังเย่หัวเนาะ สอง ดาวครับ อ่า เห็นเปล่า อืม ถือว่าโอเคนะ ผมเริ่มมาสุ่มหลังๆเนี่ยถือว่าดีเลยนะครับ มัน มันแบบ มันตรงตามที่เราต้องการอยู่แล้วไงเนาะ เพราะว่าทั้งถังซาน ทั้งถังเย่หัว หรือว่าจะเป็นในส่วนของตัวเสี่ยวอู่กับในส่วนของ Anines มันก็สามารถใช้งานได้ถูกเปล่าล่ะ อืม เพราะฉะนั้นเราเลือกเป็นตรงนี้ดีกว่า ก็เหมือนกันครับ ผมเลือกอย่างเงี้ย ผมเลือกเป็นตัวของถังซานกับเสี่ยวอู่ใช่ไหม เออ มันก็ไม่ต่างกันมากเนาะ เราก็สุ่มตู้นี้ก็ได้ เราก็สุ่มตัวนี้ เห็นเปล่า ผมมองว่าดีนะ มองว่าคุ้มนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าใครที่แบบจะเล่นใหม่หรือว่ากำลังจะตัดสินใจเลือกสุ่มกาชาสักตู้หนึ่งเนี่ย แนะนำเป็นตู้ล่างแล้วกันเนาะ เออ นะครับ ถ้าเป็นตู้บนนี่คือแบบไม่ไหวครับ ผมบอกตรงเลยว่าทำดาวคุณแบบ <chuckles> อีกนานอะกว่าคุณจะได้ทำดาวแดงอะ เออ นะครับ อันนี้ก็เป็นจากประสบการณ์ที่ผมเล่นมาเนาะ เพื่อนๆถ้าออกตู้ไหนดีกว่ากันก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะ เออ จะได้มาแชร์ข้อมูลกันเนาะ สำหรับคนที่อยากจะเล่นใหม่นะครับ แล้วถามว่าตอนนี้เซิร์ฟเวอร์มีกี่เซิร์ฟแล้วนะครับ เท่าที่ผมดูมี หกสิบเอ็ด เซิร์ฟนะครับ ตอนนี้เนาะ อ่ะ เดี๋ยวเราก็ดูนะครับ คือผมเล่นน่ะมันสนุกนะ ต้องยอมรับว่ามันสนุก แต่ว่ามันก็น่าเบื่อในเวลาเดียวกันเนาะ อ่ะ หกสิบเอ็ด เซิร์ฟนะครับ ตอนนี้นะ ถ้าใครจะรอเซิร์ฟ หกสิบสอง ก็ได้เหมือนกันนะครับ ไปเป็นหัวแถว เออ หัวแถวใหม่เลย ไปตั้งแถวใหม่ แต่ก็ต้องรออีกสักพักหนึ่งเลยเนาะ เออ นะครับ ไปตีป้อมตีอะไรรอก่อน แล้วค่อย ค่อยกลับมาเล่น แต่เห็นเขาว่า ตัวของใบสุ่ม ห้าสิบห้า ใบ รู้สึกว่าจะไม่แจกแล้วเหรอ ผมไม่แน่ใจนะ เออ นะครับ ก็เดี๋ยว เดี๋ยว ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาจะแจกหรือเปล่า ใบสุ่ม ห้าสิบห้า ใบ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยว เออ เดี๋ยวผมทำคลิปบอกอีกทีแล้วกันนะครับ ว่าได้หรือไม่ได้เนาะ เออ เหมือนที่ผมไปเล่นเซิร์ฟใหม่ เอ้ย ไม่ต้อง ไม่ต้องตามผมมานะ เออ เดี๋ยวเจอแต่คนเก่งๆ เจอแต่คนเติมก็ ผมอยากเล่นแบบชิลๆไง เพราะว่าหกปีกมันก็มาไวขึ้นเนาะ ก็มาวันที่หกนะครับ ก็มาไวขึ้นอะ เราก็แบบ เออ ได้เล่นหกปีกไวขึ้นเนาะ แล้วก็เดี๋ยวดูอาวุธลับด้วยว่าอาวุธลับจะมาไวขึ้นหรือเปล่านะครับ อ่ะ ก็ต้องรอลุ้นเนาะ เพราะว่าวันนี้ก็เห็นเปล่า อ่ะ วันที่เก้า วันที่สิบเนี่ยมันจะมี มันจะมีให้เราได้เปิดในส่วนของตัวอาวุธลับไง เออ เราไม่รู้ว่าอาวุธลับมันจะเข้ามาเลยหรือเปล่า ครับ ถ้าเขาเล่นก็เอาเข้ามาเลยได้เนาะ แต่ว่าถ้าไม่เล่นก็รอวันที่สิบสามของเซิร์ฟเปิดนะครับ หกปีกมา <chuckles> ใบหนึ่งมา ไป ได้ไหมใบหนึ่ง เห็นบางคนแบบ โอ้โฮ เกือบหลับแต่กลับมาได้นะ ของเราหลับแล้วหลับเลยครับ <chuckles> ของผมหลับแล้วหลับเลยไม่ตื่นเลยครับ เออ หลับแบบไม่ตื่น ไม่มีมาเลยครับ หกปีก อยากได้อยู่เหมือนกัน ถามว่ามัน มันมีผลต่อการเล่นของเราไหม ก็มีผลนะ เพราะว่าบางคนอาจจะยังไม่เห็นตอนนี้ แต่ว่าเดี๋ยวมันจะจัดทีม สาม ทีมนะครับ ถ้าเราไม่มี หก ปีกเนี่ย เราจะไม่มีตัวแบกไง เออ แต่ว่าถ้าคุณบอก เฮ้ย ไม่เป็นไร เอาแค่ตามมีตามเกิดก็ได้เหมือนกัน ก็แล้วแต่คุณนะ ผมอยากจะให้มันมีตัวแบกไง ดูคนนี้เขาดิ โอ้โฮ ตีกันแบบบ้า บ้า บ้าระห่ำมาก คุณเดโบ หนึ่งจุดหนึ่งห้า บี นะ โห คนนี้แบบ คนเดีย คุณเดียโบนี่ต้องตีเพิ่มนะเนี่ย <chuckles> เออ แปดร้อย แปดร้อย เอ็ม เอง คนนั้น พันล้านเลยเหรอ ก็ตีกันแบบ เออ แต่คนนี้เขาน่าจะมีหกปีก แต่หกปีกเขา สี่ดาว สี่ดาวฟ้าเนาะคนเนี้ย คนนี้หกปีกแค่หนึ่งดาวฟ้าเนาะ ดาวฟ้าก็นี่ก็เยอะนะ ก็หมดหลายตังค์เหมือนกันนะ ถ้าแบบ เออ ดวงเกลือๆหน่อย คนนี้จะห้าดาวแดงแล้ว สี่ดาวแดงอยู่ ยอดมากแต่ละคนผมตีเท่าไหร่ ผมตีได้ <chuckles> ได้หนึ่งล้านแล้วเนี่ย เออ ได้ล้านเดียวนี่คนเขาไปขึ้น ขึ้นร้อยล้านกันแล้วนะ เอาเวที วันนี้คนเนี่ยพลังแปดล้านอ่ะ มีหกปีก แต่ผมว่าเสี่ยวอู่น่าจะเตะแรง แต่เขามีนี่ด้วยไง อาวุธเทพไง เทพนี่มันไม่รู้อะ มันต้อง มันต้องเติมมาหรือเปล่า กดตรงนี้นะ บางคนแบบเฮ้ยผีเอามาจากไหนนะครับ ก็กดตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้ อัญเชิญนะครับ ตรงนี้ มันก็จะมีโอกาสที่จะออกมา แต่ก็มีโอกาสที่จะไม่ออกเหมือนกัน มันต้องเก็บให้ครบ ห้าหมื่น อ่ะ เออ ทุกครั้งที่เติมหนึ่งเพชรจะได้จิตโต้หลัวสิบแต้มเลยครับ อ่า จิตโต้หลัวก็คืออันนี้ไหม อ่า อันนี้ไม่ใช่เนาะ ก็คือได้เนี่ยแหละ ได้อันเนี้ยหนึ่งแต้ม หนึ่งเพชร อันนี้ก็คือถ้าเราจะเอาการันตีก็คือเติมห้าหมื่นเพชร โอ้ <chuckles> เอ้ย ไม่ใช่ เติมห้าพันเพชรนะ ห้าพันเพชรเนาะ เพราะว่าคูณสิบก็ห้าหมื่น ก็ได้อันนี้ไปเลยครับ ตัวของไอ้นี่ หึ มันชื่อนี่ไม่ใช่เหรอ สมุดครอบเอกภพไม่ใช่เหรอ อัน เออ แต่ถ้าให้ผมแนะนำนะ ถ้าใครจะซื้อใบสุ่มมาสุ่มอะ แนะนำว่าอย่าไปซื้อเยอะนะครับ อย่างเงี้ย เราเก็บไว้ซื้อของที่มันจำเป็นนะครับ อันไหนที่มันแบบ เนี่ย กิลเนี่ยเราก็ซื้ออันนี้ ซื้อทิ้งไว้ไม่ต้องไปซื้อใบสุ่ม ซื้ออันเนี้ยสำคัญสุด ใบสุ่มมันก็ มันก็ได้แหละ มิตรภาพก็ซื้อกุญแจนะครับ ไอสัตว์ยักษ์พวกนี้ซื้อ ซื้อก้อนนี้ไว้นะ ซื้อก้อนสีฟ้าเนี่ย เพราะก้อนสีฟ้าเราใช้เยอะนะครับ ตัวละครเรามีแล้ว เดี๋ยวเราค่อยว่ากัน อ่า ก้อนสีฟ้านะครับ เราก็สุ่มไปเลย แล้วก็ เลือกสองตัวเพื่อนๆจะเลือกตัวไหนก็ได้ผมอย่างเช่นผมเอาหกปีกกับถังซานย่าถ้าผมได้ถังซานย่าแล้วผมก็จะเปลี่ยนตัวเอาเป็นเสี่ยวอู่เอาให้มันครบทุกตัวก่อนประมาณเนี้ย อ่ะเดี๋ยวผมจะสุ่มให้ดู ตู้นี้ก็ถือว่าออกเรทก็ไม่ถึงการันตีนะเท่าที่ผมสุ่มมานะเพราะว่าผมก็ได้ของหกปีกมาเหมือนกัน แต่ว่าตัวไม่มี <laughs> มีแต่วิญญาณยุทธหกปีกแต่ว่าตัวไม่มี เห็นปะเราก็รับเพิ่มมาก็มาสุ่ม แต่มันการันตีมันมันแปดสิบนะมันไม่เหมือนกับตัวของ เอ่อ ตัวของตัวละครเนาะ ก็แล้วแต่ดวงนะตรงนี้ คือผมได้มาแต่ว่ามันมันสุ่มมันใส่ได้แค่หกปีก มันไม่สามารถใส่อันอื่นได้ไงนะวิญญาณยุทธเนี่ย มันเป็นวิญญาณยุทธเฉพาะนะครับมันจะไม่เหมือนไอ้พวกนี้ พวกนี้สามารถใส่ได้ทุกตัวเลยแต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นเฉพาะของหกปีกก็มีหกปีกถึงจะใส่ได้ เพราะฉะนั้นน่ะเราต้องเลือกอาวุธไม่ใช่อาวุธเฉพาะเป็น วิญญาณยุทธเฉพาะของแต่ละตัวละครให้มันครบทุกตัวที่เราใช้งานเนาะมันถึงจะดีนะครับโอเคอันนี้ก็ คือแนวทางการสุ่มกาชาเนาะเผื่อเพื่อนๆจะไปเล่นใหม่ ครับ แนะนำเลยตู้นี้นะครับตู้นี้เลยตู้ล่าง ปึ๊บ โอเคเนาะอย่างน้อยมันก็ยังดีกว่าเรทมันยังดีกว่านะโอเคถ้าใครมีความเห็นเพิ่มเติมยังไงนะตู้ไหนเกลือตู้ไหนไม่เกลือก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมเนาะโอเคเดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ